หน้าตาของหนังสือให้ความยินยอมนะครับ หน้าตาเป็นแบบการลงนามนะครับ ผมเขียนไว้ว่าลงนามต่อหน้าพยานเท่านั้นก็พอเนาะ ซึ่งพยานนะครับก็อาจจะเป็น ผู้ใหญ่บ้านนะครับ ทนายความขึ้นต้นกลางหน้ากระดาษเลยนะครับ หนังสือให้ความยินยอมในการร้องขอจัดการมรดก ในส่วนของคำว่าเขียนที่ก็ ท่านเขียนที่ไหนนะครับ ใส่ลงไปได้เลยเนาะ วันเดือนปีนะครับ ก็คือวันเดือนปีที่ทำเอกสารนี้ขึ้นมาจริงๆ โดยหนังสือฉบับนี้ ข้าพเจ้า นะครับ ก็คือทายาทนะ ใส่ชื่อตัวเองลงไปนะครับ บัตรประจำตัวประชาชนหมายเลขตัวนี้ก็ใส่บัตรเลขบัตรประจำตัว สิบสาม หลักลงไปนะครับ เป็นทายาทผู้มีสิทธิ์ได้รับมรดกของ นายนางนางสาวนะครับ ซึ่ง ผู้ตายนะครับ ชื่อผู้ตายจะอยู่ตรงนี้ ข้าพเจ้าขอให้ความยินยอมและไม่คัดค้านในการที่ นายนางนางสาวนะครับ ก็คือจะใส่ชื่อผู้จัดการมรดกนะครับ ใส่ตรงนี้เลยนะ ว่านายนางนางสาวนะครับ วงเล็บผู้จัดการมรดกร้องขอเป็นผู้จัดการมรดกของผู้ตายต่อศาล เพื่อเป็นหลักฐานข้าพเจ้าจึงลงลายมือชื่อต่อหน้าพยาน และพร้อมกันนี้ข้าพเจ้าได้มอบสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนพร้อมรับรองสำเนาถูกต้องไว้เป็นสำคัญ แล้วก็ลงต่อหน้าพยานนะครับ ผมออกแบบว่าเป็นพยานสองคน